มามามาทุกคนมานี่ <laughs> ลงไม้ลงมือ อีกก็ยังไม่ได้เปอะเบอะสักนี่ อยากกินพี่น้องมีได้กินแต่โดนเลยพอดีเห็นหุงซุปว้าย <laughs> เข้าทาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเด้อสุขุสุขคน มือนี้อินได้หุ่งพี่น้อง <laughs> นี่ มักหุ่งซุปพี่น้อง พาพาเป็นสีเป็นสี <laughs> ได้กินมักหุ่งสุกตัวหมากมังก่อนั่นเอง หลังจากนั้นก็สีมาทำความสะอาดพี่น้อง เองก็สีมาล้าง ล้างทำความสะอาด อู้ มันสุกคาต้นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สุกคาต้นหลังจากล้างแล้วอินจะสิเอามาใส่อันจานพี่น้อง ใส่จานแล้วก็ อินก็สิปาดหัวมันก่อน <laughs> โอ้สี บอกเลยว่าแจ่มแจ่ม อีกก็สิปาดครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิ มาลองก่อซุป หวานหวานแบบนี้นะ โอ้ หาในอยู่มันเป็นสีเป็นสีแบบว่า มันบ่ดำเข้มหั้นนะพี่น้องในเป็นใน ออกเป็นสีเทาๆประมาณนั้น สีเทาๆ อิงก็สิปาดนี่สิอันสิผ่าครึ่งเลยพี่น้องสิปาดครึ่งเลย โอ้เป็นไดพี่น้องตาแซ่บอยู่บ่ กินผู้เดียวได้นี่ <laughs> มาลองก่อสุก อันนี้คือซุปคาต้นพี่น้อง แต่มันแบบว่ามะมะบ่เยอะไปเลยนะมะพอดีกลางๆ นี่คือขนาดกลางหรือว่าไซส์กลาง นี่ก็สิ ปาดกลางปาดกลางประมาณนี้ มากินวินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆมินเด้อ แซ่บๆจวดๆนำอินเด้อ <laughs> สีเพิ่นก็สิเตาะกล้องก็สิบ่อยากกันนานปานใด ก็สิอันเป็นสีแบบ จั่งใดเนาะ <laughs> ออกเป็นสีเหลื่อมๆจั่งใดก็บ่รู้หั้นนะ <laughs> มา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  แซ่บๆจวดๆนำอิน ไปรับประทานกันเลยพี่น้อง มามามาทุกคนมานี่ <laughs> ลงไม้ลงมือ อีกก็ยังไม่ได้เปาะเบอะซ้ำนี่ อยากกินพี่น้องมีได้กินแต่โดนเลยพอดีเห็นหุงซุปว้าย <laughs> เข้าทาเลยพี่น้องเอ้ย จวดจวด พอดีเข้าทาเลย เองก็สีขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ หวานนะ แซ่บ กินกินมาอันมะมะฮุ่งหรือว่ามะละกอเพิ่นว่าขับถ่ายสบายเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่แบบถ่ายยากถ่ายหยังลองไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อันนี้ค่ะบิ้งมันเยอะๆเลย บรรยากาศมันนี้ แดดๆพี่น้อง <laughs> บางใหญ่ๆอะ ให้อินกินนะผู้เดียวก็เบิดพี่น้องหมากนึง <coughs> แซ่บหวาน มะฮุ่งบางสายพันธุ์ค่ะหมากใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปีนี้ค่ะ เพื่อนอาอินปลูกแล้วป้าหมากใหญ่ดีได้ อันนี้สายพันธุ์สายพันธุ์กลางๆมันบ่แม่นสายพันธุ์ใหญ่ แซ่บอร่อยชื่นใจ มาเด้อมาเด้อ <laughs> แซ่บๆน้ำอิน เสียงหลานอยู่ข้างนอกก็เซลๆอยู่ สำหรับคลิปอินอินขอบใจหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจอินขอบคุณหลายๆเด้อ